ครับเบาะมีเบรก Spoon เครื่อง เนี่ยครับ เครื่องทั้งตัวได้เป็นเครื่องฟิลเดสมอน อ่านี่เรามาดู เหตุผลทำไมพี่เดี๋ยวนี้อะไรเครื่องเป็นไง
โอ้ที่ญี่ปุ่นมันแพงแพงขึ้นเยอะเลยครับ
นี่ขนาดมาเจอเจ้าของขายนะครับ
แต่ปกติเมื่อก่อนคันแสนละบาทตอนนี้ สามแสนยังซื้อไม่ได้เลยครับ <laughs> ค่ะ
แต่ก่อนพี่ก็บอกเครื่องเนี่ยมีเต็มเลยนะ ร้อยกว่าตัว
มีเป็นร้อยครับฝาแดง
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับฝาแดงเหลือแค่ตัวสองตัว
เพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันซื้อไม่ได้
แล้วไปเล่นเก้าสิบกันด้วย
ใช่ครับตอนนี้รถเก้าศูนย์มันกำลังกำลังมาครับคนเล่นเก้าศูนย์กันเยอะก็อะไหล่มันก็เลย เป็นที่ต้องการ
เล่นกันทั่วโลก
ใช่
อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งได้ไหม นี่เราจะพาไปดู โอ้อะไรราคาอะไรดีวะ
อืม
ขายอะไร Honda
ขายอะไร Honda
ลึกลับหน่อย อยู่ในป่า
น่าจะหนักไปทาง อี เค
อี เค
อี เค ไนน์
วันนี้จะไปหาอะไร ดี ซี ไฟว์ ด้วย แล้วก็สามประตูด้วย
ผมมาดูเกียร์
แต่เราก็อยากมาที่อยู่แล้วแหละเพราะเห็นของเยอะ ท้ายตัดหน้าตัดเยอะ ก็ถือว่ามายากอยู่นะ
ใช่ใช่ไกลอยู่เหมือนกัน
ไกลอยู่
เขาเขตฉะเชิงเทราแล้ว
แล้วก็ ไม่มีหน้าร้านนี่ก็ เข้ามาในซอย ก็วันนี้เรามาหาอะไร Honda กันอีกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ เมืองไทยนะครับ ท้ายตัด Honda เพียบไม่ว่าจะเป็น อี เค ดี ซี ไฟว์ โอ้โห วันนี้เรามาดูอะไร ดี ซี ไฟว์ นะครับก็ มาหาอะไรพวกคิ้วประตูขอบยาง แล้วก็พวกค้ำเคิร์มแล้วก็พวกแหลก ก็เลยบุกมาที่นี่ครับ อยู่แถวฉะเชิงเทราครับ โอ้โห นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นน่ะ เนี่ยครับซากรถทิ้งกันท้ายตัด อี เค ไนน์ ดี ซี ไฟว์ ของเยอะครับ สุดๆนี่เราพามาเดินจริงๆเลย นี่ก็แบบฟิลบ้านนอก อะไรเยอะ ท้ายตัดเพียบ ก็ถือว่ามาเนี่ยก็ประกอบรถได้หนึ่งคัน ดูแบบ เยอะ นี่ก็ ของ ดี ซี ไฟว์ อี เค ก็จะเยอะหน่อย ที่นี่เขาจะเน้น อี เค โอ้ นี่ก็ มาบุก โอ้โห ก็มีทั้งเครื่อง คือเอาง่ายๆมานี่ก็คือประกอบรถได้หนึ่งคัน มีเบรก โอ้อะไรจุกจิกกับเยอะมาก นี่ครับ ก็ อันนี้มาอีกรอบนึงครับอันนี้พี่เจ้าของอู่ที่นี่ ที่นี่เรียกว่าอะไรพี่อีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองเจ้า
ของเจ้า
ถนนสุวินทวงศ์เลยวันนี้ครับ
แล้วก็ถ้าอะไร Honda ก็พี่กบเลย
ใช่ครับ
ตามเพจได้ที่
ตามเพจกบ อี เค เก้า
กบ เค เก้า
หน้า Facebook ก็ Facebook ประมวล P R A M U L K O B
ได้เดี๋ยวผมลงให้
โอเคครับ
นี่ขอมาบุกอู่หาอะไรด้วย ตอนนี้ได้ของแล้วนะคิ้วยางแล้วก็ ฝาท้าย ตอนนี้อยากให้พี่กบหาพวกค้ำ อี จี ให้หน่อย
คำอีกทีคำโชคหน้าใช่ไหมครับ
ค้ำช่วงหน้าพี่ เอาแบบ ของเดิมไม่มีพี่เอาแค่ไปใส่ครับแต่อยากได้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เอาแบบว่าราคาไม่ค่อยแรงดิ อันนี้รถขับเล่น มีแบบว่าโลโลขายไหม
ถ้าที่ดูอยู่จะเห็นนี่นะครับรับหลัง
คำหน้า อี จี อันนี้มีคำหน้า ดี ดี ไฟ ด้วย โอ้โหของเพียบ นะปล่อยพี่กบดูเราก็มาส่องดูกัน มีเครื่อง เครื่อง B บี สิบแปด เค ยี่มานี่มีหมด โอ้โห มีหลายเครื่องเลยนะหลายตัว คือเอาง่ายๆนี่คือดง Honda เลย โชคเชิร์ก เพียบ ก็ขออนุญาตเขาถ่ายแล้ว นี่ก็มีเครื่อง B แน่นอน นี่ครับพาไปดูอะไร อีกช่องหนึ่งนี่เป็นช่องโซนอะไร นี่ครับ มีเบรก Spoon Brembo โอ้โห Brembo อีก พวก อันนี้เหมือนจะเป็นพวกอะไหล่ภายในนะ ไฟท้าย อี จี ไฟท้าย อี เค ไนน์ แผงประตู โอ้โห นี่ครับไฟหน้า โอ้โห คือง่ายมานี่คือสวรรค์ของคน ชอบหาของแต่งรถนะครับหาอะไร เดินไปนี่มีแต่อะไรทั้งหมดนะเนี่ย โซนไฟหน้า ประกอบรถได้หนึ่งคันอ่ะผมบอกเลย นี่ โชคเชิร์ก ทุกสภาพ โอ้โห ตาลายอะ เอาง่ายๆคือ ใครอยากได้อะไรอะไรขาดหรืออะไรนี้มานี่ผมว่าจบ เครื่องบงเครื่องบี โชคนี่โอลิงนะ โอ้โหนี่ก็ที่ปิดไว้ก็คือน่าจะเป็นเครื่องเค น่าจะเป็นเครื่องเคหมดเลย เพียบ โอ้โห นี่ก็ บุกมาดูอันนี้เป็นมุม น่าจะเป็น header โอ้น่าจะมี มีเทพๆไหมเนี่ย โอ้จัสมา ก็ถือว่าเปิดโลกนะครับ ใครที่เป็น โอ้โห เบาะ เยอะมาก น่าจะเป็นล้อแม็ก โอ้โห แล้วก็พวงต่างๆ เพียบ นี่ดงบ่อเลยนะ โอ้โห ป้ายทะบงทะเบียน เลือกสภาพได้เลยครับเบาะเล็กคาโล ถอดมาอย่างนี้เลย โอ้โห สุดยอด อันนี้น่าจะเป็นรถพี่เขานะครับ เป็นซีวิคคูเป้ แต่เครื่องทั้งตัวน่าจะเป็นเครื่องฟิล โอ้โห เห็นพี่เขาบอกว่ามาเดิมๆคือซื้อแต่โครงเปล่าแล้วก็มาประกอบหาอะไรใส่ ก็เป็นเบรกโปรเจกต์มิลล้ออีโวชอบมาก โอ้โห ก็ใครอยากหาอะไรเรามาดูที่กบได้เลยนะครับ นี่ เดสมอน สปูน แล้วก็ Racing Heart โอ้โห ก็ ท้ายตรงท้ายตัดนี่ มีหมด ยอดครับท้ายตัด คูปงคูเป้ ก็ วันนี้เราก็มาดูอะไรเรียบร้อยแล้วได้ของตามที่อยากได้ อ่านี่เรามาดู เหตุผลทำไมพี่เดี๋ยวนี้อะไหล่เครื่องเป็นไง
โอ้ที่ญี่ปุ่นมันแพงแพงขึ้นเยอะเลยครับ
นี่ขนาดมาเจอเจ้าของขายนะครับ
แต่ปกติเมื่อก่อนนั้นคันแสนละบาทตอนนี้ สามแสนยังซื้อไม่ได้เลยครับอีกค่ะ
แต่ก่อนพี่ก็บอกเครื่องเนี่ยมีเต็มเลยนะ
มี
ร้อยกว่าตัว
มีเป็นร้อยครับฝาแดง
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับฝาแดงเหลือแค่ตัวสองตัว
เพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันซื้อไม่ได้
แล้วไปเล่นเก้าศูนย์กันด้วย
ใช่ครับตอนนี้รถก็ศูนย์มันกำลังกำลังมาครับคนเล่นก็ศูนย์เยอะอะไหล่มันก็เลย เป็นที่ต้องการ
เล่นกันทั่วโลก
ใช่
แล้วงี้พี่จะซื้ออะไรมาขายเนี่ย
ตอนนี้ก็เบนไป ดี ซี ไฟ
พี ซี ไฟ ยังพอได้อยู่
ดี ซี ไฟ ถูกครับตอนนี้ ดี ซี ไฟ ถามว่าถูกมันก็ไม่ถูกครับแต่ราคามันเบากว่า อี เค เก้า ครับมันซื้อได้แต่ อีเคเก้า
อ๋อ
อี จี ตอนเนี้ย
ซื้อไม่ได้เลย
มันซื้อไม่ได้เลยครับเรื่องสืบเลย
ไม่ต้องสืบเลย
ไปไกลมากครับคันหนึ่งเป็นร้อยใบ ร้อยกว่า
โอ้ กว่าจะลงขนส่งมาอีก
สามสี่แสนบาทครับตัวนี้เรา
อือหือ
ขายไม่ได้อยู่แล้ว
อันเนี้ยที่เห็นอยู่นี่คือ B
ดี สิบหก เอ งั้น ดี สิบหก บี
บี หก B
นี่ก็มีสิบหก
นี่
เอ
อันนี้คือขายใช่ไหมพี่
ทีนี้คือขายครับเพิ่งรื้อรื้อออกมาจากหัว
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าเป็น ดี สิบหก สิบหก บี ตอนนี้นั้นตัวก็ประมาณเก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าแล้วอย่างเงี้ยพี่
สิบหก สิบหก เอ ตัวหนึ่งประมาณเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่นนี่คือมีเครื่องเดียวมีเกียร์มีอะไรปะหรือยังไงพร้อมวางเลย
เครื่องเกียร์กล่องเพา
เครื่องเกียร์ของเพาคือไปวางได้เลย
วางไปวางได้เลยครับแต่ถ้าเป็นมีเซ็ตมีเซ็ตก็จะแพงขึ้นไปห้าพันอะไรประมาณนี้แล้วแต่ถ้ามีของแต่งก็จะแพงขึ้นไปตามของแต่งครับ
อย่างเงี้ย แล้ว บี สิบแปดมีไหมพี่ที่นี่หมดยัง
ดีสิบแปดไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่เหลือเลยเหลือแต่ฝาดำ
อืม
ฝาแดงตอนนี้ ไม่เหลือเลยเหลือแต่ฝาดำ
เกลี้ยง อืมโอ้โหนี่ครับปาก นี่ครับเล่นกันเพาๆหน่อยนะอะไร
มากครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ซื้อมาขายก็ซื้อไม่เข้าตอนนี้
คนขายซื้อไม่เข้าแล้ว
ซื้อ ดี ซี ไฟง่ายกว่าตอนนี้
เหรอ
พวก อีที
บี
ทู อะพี่
ดี ทู ก็แพงครับแพงแพงมาก
ราคาที่ อ๋อก็คือยุคเก้าศูนย์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อีจียังแพง
ดี ทู ดีทู บ้านเราอะไหล่ขายได้น้อยด้วยครับ
แต่ว่าบ้านเราตอนนั้น
ถ้าเป็นยี
Honda เข้ามาขายเยอะอยู่นะ
มีครับแต่ว่า อี เค บ้านเราอะไหล่ขายได้เกือบทั้งคันไง อี เค เก้า เนี่ยมันย่อยขายได้ทั้งคันเลย
โอเค
แต่ E ดี ทู มันขายได้เครื่องเบาะเท่านี้ครับน้อย
แล้วบอลเหลืองไม่มีแล้วมั้งที่ญี่ปุ่น
ไม่ต้องไปหาแล้วครับตอนนี้
<laughs> ไม่หา
เคยเคยขายไปคู่หนึ่งแล้วจะเกือบสองปีแล้ว
เท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ตอนนั้นขายไป รู้สึกว่าแสนห้า
แสนห้านี่ครับแต่ก่อนแสนห้า
ตอนนั้นซื้อมาไม่ถึงแสนนะ ก็ขายไปแสนกว่าบาทสภาพสวยอยู่ ตอนนี้ไปสองแสนกว่าแล้ว
สองแสนกว่าแล้ว ไป
ติดรถติดรถก็ไม่เคยเจอเลยครับนอกจากซื้อ
ไม่เคยเจอนะ
ติดรถไม่เคยเจอเลยดีทูสีเหลืองไม่เคยเจอเลย
ไปพี่วิทย์กลับกันวันนี้สนุก
ครับผมจบทริป
โอเค วิทย์เป็นไงวันนี้เราหาอะไรทั้งวัน
ได้ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะช่วยดูให้เรื่องเกียร์
โอ้โหถือว่าเป็นไงที่นี่
โอเคครับ
ราคา
ราคาได้ราคาจับต้องได้
จับต้องได้ คือต้องมีเวลาดูกับมันคุยกับมันนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาว่างๆเดี๋ยวเขาดูให้
ของ ห้อยเฮ้ยเต็มไปหมดเลย
ปกติผมขายคอนโซลพร้อมครอบเกียร์อะไรอยู่นะไม่รวมพรมอ่ะอยู่ประมาณแปดพันห้าเก้าพันสวยนะแต่ที่ไม่สวยก็ไม่แพงไม่ถึงหรอก
โอ้โห โอ้โห
ผมผมเหลือสองพันบาท
ต้องกลับมาอีกไหม
มาเอาของ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บแค่นี้วันนี้ร้อนมาก บ๊ายบาย
ครับ
โอ้ต้องรุ่น